อยากจะให้ต้อมเนี่ยแนะนำ ผู้หญิงเราเนี่ยนะ ที่ เขาคิดว่า เขาไม่ได้มีวุฒิปริญญาตรีไม่ได้เรียนการศึกษาอะไรดีๆ ภาษาอังกฤษก็ไม่ดีแล้วเขาก็มีตัวเลือกแค่คือพี่ว่าไม่ที่พูดนี่พี่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ดีนะถ้าคุณชอบยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าอย่างที่บอกอะ
อืม
พูดไม่อยากให้ผู้หญิงไทยที่อายุน้อยๆแล้วเลือกแต่ ฝรั่งอายุเยอะๆรุ่นคุณพ่อคุณตาคุณปู่อย่างนี้ มันไม่โอเคไงเพราะดูแล้วแบบ
คือ
คุณไปอยู่คุณอาจจะมีความสุขอะแต่สุดท้ายแล้วอะคุณก็ต้องดูแลเขาไงคือในเมื่อคุณคุณเลือกที่จะมาแล้วคิดว่าคุณต้องมีชีวิตที่ดีก็อยากให้คุณได้ดีไง
อืมจริง
เอออ่ะต้อมจะแนะนำยังไงคือหนึ่ง หนูเรียนน้อย ภาษาหนูก็ไม่ดีแล้วหนูจะเลือกใครได้บ้าง ว่าว่าไง
โอ้ยถ้าหากว่าอันที่หนึ่งนะ อย่าอย่าอย่ามองตัวเองว่าตัวเองไม่ดีคือเราเรามีดีทุกคนเนาะแต่ละคนเขามีดีที่ทำนู่นทำนี่ถึงจะเรียนน้อยถึงจะไม่มีวุฒิการศึกษานะแต่เธออาจจะมีทักษะทำอย่างอื่นงานบ้านงานสวนงานอะไรหลายอย่างที่เธอทำได้แล้วแบบว่าถ้ามีโอกาสคือพัฒนาตัวเอง ภาษาอังกฤษถ้าอยากจะมาทางสายฝอแน่นอนภาษาอังกฤษคือเราต้องได้จริงอยู่ถ้าหากบางคนอู้ตายแล้วฝรั่งเออสามีฉันเขาพูดภาษาไทยได้ อันนี้ไม่แนะนำนะคะเพราะแบบว่า ถึงเขาจะพูดภาษาไทยได้แต่คือเราก็ไม่ได้อยากจะอยู่ในในแค่ตรงครอบกะลากับเขา
ค่ะ
เพราะเราไปสังคมกับเพื่อนของเขาไปสังคมกับอะไรครอบครัวของเขาเขาเราก็ต้องสื่อสารให้มันแบบว่าเออมันมันมันเข้ากับสถานะครอบครัวของสามีเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่าลืมทักษะพัฒนาตัวเองภาษาอังกฤษสำคัญนะคะ
ค่ะ
อันที่สามในการเลือกสามีนี่คือแบบว่ามันก็แล้วแต่สไตล์ของใครของมันเนาะเราก็ว่าไปถ้าถ้าอายุมากคือ เราก็ไม่ได้อยากจะ judge ไม่ได้อยากจะบูลลี่ตรงนั้นอายุมาก
อ่า
มาอยู่ที่นี่อ่ามันเหมือนเราต้องดูแลเขาทุกอย่างนะ ก็คือสไตล์ผู้หญิงไทยมันก็แบบเราต้องช่วยเหลือดูแลครอบครัวดูแลสามีไม่ใช่ตรงนั้นเพราะที่นี่คือทุกอย่างเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นผู้ชายแก่มากมันก็ นึกถึงศักยภาพทั้งร่างกายและจิตใจด้วยสภาพ
โอเค
เอออันนี้พูดตรงๆนะถ้าแบบสไตล์ผู้หญิงเราเนาะคือแบบว่าถ้าเราอายุยังน้อยแล้วแบบถ้ามียังยังต้องการตรงนั้นอยู่
ใช่
เขาสักเราได้ไหมอย่างเงี้ยไงเออมันก็คือเรื่องอย่างเงี้ยมันเซนซิทีฟนะถ้าหากว่าไม่มีให้ไม่ได้บางคนเตียงหักก็มีอย่างนี้ไง
อืม
แล้วอ่าคนแก่โรคเยอะอะไรเยอะ บางทีนะถ้าหากว่าเขาทำงานได้สวัสดิสวัสดิการดีก็ดีไปแต่ถ้ามันมันไม่มีไม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ มาช่วยพยุงจุนเจืออะไรเยอะแยะแล้วคนแก่บางคนน้อยมากที่จะยังโสดไม่มีลูกไม่มีอ่าไม่มีอะไรนะพวกพวกพวกพ่วงหางเครื่องพ่วงทั้งหลายน่ะ ลูกเต้าค่าชาย support ค่า support เมียเก่าค่านู่น
อ๋อต้องส่งต้องส่งเลี้ยงดูว่างั้น
ค่านี่ ใช่เออแทนที่เราไปเราจะได้แบบว่า full benefit ได้เต็มเต็มกับที่แบบว่าสามีได้
ก็ก็ต้องไปแบ่งไปแบ่งจากที่เขาแบ่งอยู่แล้วอีก
ใช่ไงเราแทนที่จะแบบว่าโอเคลืมตาอ้าปากได้สามีช่วย support ช่วยดูแลไปเรียนเต็มที่ไปทำงานเต็มที่แทนที่จะได้ตรงนั้นเรากลับแบบว่าเอ้านี่เดือนนี้ผัวต้องเอาไปแบ่งลูกเดือนนี้ผัวต้องเอาไปแบ่งเมียเก่าเราต้องดูให้มันเยอะๆนิดนึงตรงตรงนี้ด้วยค่ะ
อืม อ่าแล้วถ้าบอกเออหนูฟังก็ดูดีนะแต่ก็หนูเรียนมาน้อยอ่ะผู้ชายแบบที่ไม่ได้แก่เยอะๆอ่ะ เขาจะคุยกับหนูเหรอเขาจะเลือกหนูเหรอ
มันก็มีนะคือแบบว่ามันแล้วแต่ region แล้วแต่คนด้วยนะคือแบบว่าถ้าหากว่าเรียนมาน้อยมันไม่จำเป็นว่าเธอเธอเรียนมาน้อยแค่วุฒิน้อยแต่ภาษาอังกฤษสื่อสารได้อย่างอย่างที่เคยพูดก่อนหน้านี้ค่ะถ้าหากว่าเราไม่พูดตรงๆไม่ถามไม่ถ่ายไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้ไงแล้วฝรั่งเขาจะแบบว่าเขาไม่ชอบมานั่งอึ้มอ้ำอึ้มอ้ำแบบอืมดอกพิกุลจะร่วงจากปากอย่างนี้ไงเธอไม่พูดมาฉันก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่อย่างในโปรไฟล์ที่จะหาแฟนฝรั่งอย่างนี้เนาะถ้าหากว่าเดททางออนไลน์น่ะอยากจะหาแฟนที่ยังหนุ่มยังแน่นเราก็ทำโปรไฟล์ของเราดีๆถ้าเราคุยได้อะไรได้อย่างเงี้ยผู้ชายเขาก็ชอบนะ
อืม ก็คือ
เพราะถ้าหากว่าเอาไปแล้วไปนั่งนั่งยิ้มเฉยๆบางทีมันก็แบบมันก็แค่สนุกแค่เรื่องบนเตียงนอกนั้นเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
อืมก็คือหลักๆอ่ะ ภาษาไงถ้าเราสื่อสารได้มันก็เหมือนกับพี่โฟสบอกอะเราต่อรองเขาได้ไงเราเลือกได้เราคุยกับเขารู้เรื่องเราสามารถที่จะถามเขาโต้ตอบกันได้มันไม่จำเป็นจะต้องเรียนสูงถูกไหม
อืม ใช
ที่ต้องบอกเออมันที่สำคัญคือภาษาเลยเนี่ยแหละถ้าภาษา
่ อืม
ได้แค่ นิดหน่อยเปิดดิก คิดไง <laughs> คิดไงที่แบบ <laughs> เดทกับฝรั่งแล้วใช้วิธีเปิดดิกอะเออตั้มคิดไง
ไม่โอไม่โอเคนะคือแบบว่า
Google Translate ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ถ้า อืมหืมมันก็มีความสุขกันได้ประมาณแบบเขาเรียกอะไรนะช่วงฮันนีมูนอะช่วงแค่สามเดือนแรกหกเดือนแรกแล้วหลังจากนั้นถ้ามีปัญหากันอย่างเงี้ยหรือถ้าเรามีแบบว่าเออเนี่ยเธอฉันอยากจะไปเรียนทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยเออมัน มันภาษาไม่ได้ภาษาไม่มีเราจะไปทำยังไงบางทีนะผัวอุ้ยจริงอยู่ผัวอายุมากรวยมาหลายล้านแต่คือแบบผัวจะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ เขาเขาอยากจะเอาเราไปนั่งตรงนั้นกับเราไหมอะไรแบบว่าคือไม่ใช่ว่าเออเราเราดูถูกตัวเองแต่คือแบบว่าเราก็ต้องเหมือนให้มันแบบ support สามีเราบ้างไม่ไม่อยากให้สามีอับอายอย่างนี้ไงเขาอุตส่าห์ดูแลเกื้อกูลช่วยเหลือเรามาอย่างเงี้ยเออเรา support ตรงไหนได้เราก็คืออย่างน้อยเป็นหน้าเป็นตาให้ผัวแบบเออฉันคุยกับแขกได้นะฉันคุยกับเพื่อนเธอได้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมเออดีแล้วถ้า มาที่ต่างประเทศอะมาต่างประเทศแล้วจุดเนี้ยบางทีหลายๆคนเขาก็พูดกันเยอะนะคือเราอย่างเราอะเรามีงานพี่ว่าไม่มีงานประจำเพื่อเป็นแม่บ้านอะ full time คิดยังไงอะกับ การที่ มีสามีฝรั่งอะแล้ว อยู่บ้านเฉยๆไม่ทำงานไม่มีคุณค่า
มาไม่นะมันคิดได้แบบ อันที่ไม่ใช่แบบว่าแม่บ้านไม่มีคุณค่าบอกเลยคือแบบว่าอันนี้คือแบบต้องบอกบอก บรรดาผัวผัวหลายคนแม่บ้านที่อยู่บ้านเนี่ยถ้าไม่มีพวกเขานี่เธอไม่ได้แบบว่าไปทำงานตั้งหน้าตั้งตาอะไรอย่างนี้บอกเลยเพราะฉะนั้นคืออ่าถึงจะเป็นแม่บ้านต้องบอกเพื่อนอีกคนนึงเธอต้องพยายามกรอกหูสามีแบบว่าเนี่ยฉันช่วยเธอเรื่องกับข้าวฉันช่วยเธอรับส่งลูกฉันช่วยช่วยเธอเรื่องตารางเรียนของลูกตรงนี้เธอจะได้โฟกัสเรื่องงานทำให้ชีวิตการงานของเธอก้าวหน้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็มาจากแบบทุกคนช่วยกันเพราะฉะนั้นถึงจะเป็นแม่บ้านอยู่บ้านไม่มีคุณค่าไม่ใช่ตรงนั้นแต่คือเธอเธอสามารถที่จะสร้างคุณค่าเพิ่มอีกได้อาจจะแบบไปเรียนขับรถหรือแบบไปเป็นแบบว่าพวก volunteer ของโรงเรียนลูก volunteer อ่าช่วยสามีในองค์กรต่างๆอะไรก็ว่าไปไงเพราะบางคนเขาเป็นแม่บ้านแต่เวลาผัวเขาจะจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่บริษัทของผัวอย่างเงี้ยนางก็จะแบบว่าเออเดี๋ยวฉันทำคุกกี้ไปให้
อืม
แล้วเออนั่นแหละแล้วผัวเอาคุกกี้ไปอีเมียก็แบบเหมือนเป็นการฝึกภาษาอังกฤษแบบว่าเออเนี่ย recipe คืออ่าสูตรขนม ในเนี้ยนางก็แบบเออเขียนไปให้ว่ามันมีมีอะไรบ้างในนั้นทำยังไงอย่างนี้ไงคือมันจะเป็นการฝึกทักษะตัวเองเล็กๆน้อยๆในการใช้ภาษาถึงไม่ใช่โดยตรงแต่คือเราก็ยังแบบว่า เรายังมีคุณค่าน่ะ คือพอผัวเห็นอย่างนี้โอ้ผัวรักผัวหลงเลยค่ะคือไม่ไม่ อารมณ์แบบว่ามันมันมันต้องอย่างนี้ไงคือแบบมันมันไม่จำเป็นว่าเออเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะเราอยู่บ้านดูแต่แบบดูแต่ลูกดูแต่หมาทำความสะอาดบ้านไม่ใช่ค่ะเอออย่างน้อยเล็กๆน้อยๆเราก็มันก็ทำได้ที่แบบว่า ฉันไม่ใช่แค่แม่บ้านฉันทำได้อย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ยอืม
โอเคเออชอบชอบโอเควันนี้เราเท่านี้ก่อนเนอะเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวถ้าถ้านางว่างนางพอจะเจียดเวลาเดี๋ยวชวนมาคุยใหม่สนุกดี <laughs> ยังมีเอออยากมีหลายๆอย่างเรามาแบ่งปันความคิดเห็นกันเผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครที่ประเทศไทยบ้างนะคะหลักๆคืออยากจะให้ทุกคนน่ะที่ประเมินตัวเองอะ ตามยานะคะเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ ภาษาไม่ดีก็ฝึกถูกไหม ฝึกฝึกฝึกเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกภาษาให้เราสื่อสารได้เนี่ยวุฒิการศึกษา
อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาเป็นปัจจัยในการที่จะเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งอย่างที่บอกไปคือพี่โอ๊ตอะสนับสนุนให้เลือกผู้ชายที่ไม่แก่มากไงเพราะว่าไม่อยากให้คุณไปคอยดูแลเขาในบั้นปลายไงยังเลือกได้ก็เลือกไปก่อนแล้วก็หลายๆคนบอกว่าก็หนูไม่มีวุฒิหนูเรียนน้อยแล้วผู้ชายหนุ่มๆจะมาเลือกนี่ไงภาษาอังกฤษจ้ะภาษาอังกฤษฝึกเข้าไป
เออจริง
เนอะอ่าแล้วแล้วเรื่องวุฒิอะมันจะแบบตกไปเลย ถ้าเราคุยกับเขารู้เรื่องอะ ใช่ไหม
แล้วอีกเกมเนาะพี่พี่โอ๊ตคือแบบว่าผู้ชายแก่ๆมันไม่ใช่แบบว่ามันอีกแล้วขอโทษคือเขาไม่ใช่แบบว่าเขาจะแบบอ่ารวยกันทุกคนอย่างบ้านเราเขาจะแบบว่าแต่ก่อนเนาะสมัยแต่ก่อนอุ้ยมีมีสามีแก่ดีแล้วเขาจะได้ทิ้งสมบัติไว้ให้เราอันที่จริงบางนี่คือความจริงของที่นี่เนาะบางคนอ่ะแทบไม่มีสมบัติอะไรเลยแต่มีหนี้ให้ให้ใช้พร้อมอย่างเงี้ย
อืม
แทนที่เราบอกว่าเออถ้าแต่งงานกับสามีที่แบบว่าแก่แล้วเขาถ้าวันหนึ่งตายไป เสร็จสรรพแทนที่จะได้สมบัติทางกฎหมายนี่คือคุณเป็นภรรยา
ใช้หนี้
เออคุณเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายนี่ทุกอย่างที่เป็นของสามีเธอน่ะก็ต้องจัดการต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็มีเป็นไงเอออันนี้อีกอัน
มันมี มันมีรายละเอียดยิบย่อยอ่ะเธอถ้าใครที่ใช้เวลาในการทำความรู้จัก หาข้อมูลหรือเขาบอกข้อมูลให้เรารู้ทั้งหมดได้อะเราก็รู้หมดก่อนที่เราจะตัดสินใจไปอยู่กับเขาถูกไหมแต่ถ้าใครที่ ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยแล้วไปเซอร์ไพรส์อ่ะแล้วไปเจออะไรที่มันไม่ดีแบบที่ต้อมบอกอย่างเงี้ย อันนี้ก็ก็คิดเอาแล้วกันว่าชีวิตจะเป็นยังไงอะไอ้ที่แบบภาพที่คิดไว้อะมันก็หายไปเลยถูกปะ